สวัสดีค่ะ สวัสดี แฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรานะคะ บอกเลยว่าวันนี้วันที่ 29 นะคะ 29 มิถุนายนแล้วเนาะ จะปิดยอดแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะปิดยอดกันแล้วลูกค้าขาบอกเลยนะคะว่าใครที่กำลังมองหารถนะ ใครที่กำลังต้องการรถในราคาดี ราคาประหยัด รถคุณภาพนะคะ บอกเลยว่า การันตีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ไม่มีแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าเวลาเราซื้อรถเนี่ย ยากกว่าที่คุณน่ะมาซื้อเราอีกเนาะเรามีการเช็คตรวจเช็คคดีอาชญากร คดีอาชญากรรมนะคะ หรือว่า ไม่ว่าจะจับบนทางด่วนเนาะโดนตรวจความเร็วนะคะ ทุกอย่างบอกเลยว่า เราต้องให้คุณเป็นศูนย์ก่อนถึงจะมาขายเราได้นะคะ บอกเลยนะว่าที่นี่การันตีเรื่องรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัดแต่งอะไรก็แล้วแต่ไม่มีนะคะ ขอรถเดิมๆแบบเดิมๆไม่มีเปลี่ยนเครื่อง ไม่มีเปลี่ยนคัสซีเนาะลูกค้าขาการันตีได้ด้วยกฤษฎากู๊ดคาร์ไม่เชื่อนุ้ยไม่เป็นไรกฤษฎากู๊ดคาร์เขาการันตีมามากกว่าเกือบ 20 ปีลูกค้าเนาะต้องให้เครดิตเขานิดนึงนะคะ ให้เครดิตเต็นท์กฤษฎากู๊ดคาร์ของเราหน่อยเนาะเพราะว่าของที่กฤษฎากู๊ดคาร์โชว์รูมเรานะคะ อาณาจักรใหญ่ที่สุดในเส้นกาญจนาภิเษกให้เครดิตตรงที่ว่ามีรถมากกว่าถึง 700 คันนะคะลูกค้าที่นี่เลยนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์เส้นเดียวที่เดียวโชว์รูมเดียวไม่มีสาขาย่อย ของเราอยู่ที่ไหน อ๋อ นั่นเอง ของเรานะคะอยู่เส้นกาญจนาภิเษกบางแคนะคะ บอกเลยว่าใครที่มาจากทาง 345 นะ บางบัวทองหรือทางนนทบุรี สุพรรณบุรีนะคะ ที่มาจากทางนี้เนาะ สามารถขับเส้นกาญจนาภิเษกตรงมาเรื่อยๆค่ะ จะเห็นเดอะมอลล์บางแคอยู่ซ้ายมือ พอเห็นเดอะมอลล์บางแคแล้วนะคะ เราข้ามนะคะ เส้นแยกเพชรเกษม แค่นั้นเองลูกค้าค่ะ พอข้ามแยกเสร็จปุ๊บ ออกทางชิดซ้ายนะคะ จะเห็นเกือกม้าแรกออกคู่ขนานเลย ชิดซ้ายเกือกม้าแรกกับรถค่ะ ของเราจะอยู่แถวแถวตีนสะพานเกือกม้านะคะ ถ้าเข้าไม่ทัน ติดกับศูนย์ยางคอกพิทเข้าไม่ทันลูกค้าขาสามารถเข้าซอยด้านข้างที่มีเซเว่นได้เนาะมันจะหมุนไปเนาะอันนี้นุ้ยไลฟ์คนเดียวขออนุญาตแล้วกันนะคะ ลมแรงขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ พอดีลมแรงนิดนึงเอาแมสออกก่อนเดี๋ยวมันตีนะคะหรืออีกเส้นทางหนึ่งใครนะคะที่กำลังมาจากทาง สมุทรสาครพระราม2ก็แล้วแต่หรือใครที่มาจากทางฝั่งนี้นะ ลูกค้ามาไม่ถูกสามารถโทรถามได้ขับตรงมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันเส้นกาญจนานะคะจะเห็นศาลเจ้าพ่อเสือซ้ายมือเนาะแล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะเราเป็นโชว์รูมอาณาจักรใหญ่อยู่แล้วมองเห็นตั้งแต่รถตู้คันแรกนะคะแค่เฉพาะหน้าโชว์รูมเราจอดมากกว่าเกือบประมาณ15คันเนาะลูกค้าค่ะประมาณ15คันหน้าโชว์รูมเห็นแน่นอนจะเห็นป้ายชื่อเลยค่ะกฤษฎากู๊ดคาร์ใหญ่ๆโตๆสีแดงๆนะลูกค้าค่ะอ่ะมาสถานที่ตั้งเราบอกเรียบร้อยแล้วขออนุญาตฝากเบอร์นุ้ยไว้ก่อนนะคะใครที่กำลังมองหารถ SUV หรือ 4 ประตู นะคะลูกค้าบอกเลยว่าวันนี้นะนุ้ยเอามาให้ลูกค้าดูเนี่ยบอกเลยว่าเป็นออโต้ทั้ง2คันนะคะ SUV ตัวนี้จะเป็นออโต้อยู่แล้วแน่นอนเนาะส่วน 4 ประตูคันนี้ใครที่กำลังอยากได้รถที่แบบว่ากระบะค่ะเป็นรถครอบครัวก็ได้เพราะเป็น 4 ประตู double cab เนาะ และก็เป็นออโต้ด้วยเพราะอยากจะให้ผู้หญิงใช้หรือว่าอยากจะให้แบบใช้กันได้หลายๆคนในครอบครัวนะคะก็สามารถดูไลฟ์นี้ได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะเข้ามาแล้วนะคะขออนุญาตเลยก่อนอื่นเนาะกราบนะคะกดไลค์กดแชร์เนาะให้กับนุ้ยแล้วก็ทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์ด้วยนะคะวันนี้29 มิถุนายนแล้วปิดยอดสิ้นเดือนลูกค้าค่ะอีก 2 วันใครที่กำลังมองหารถนะคะสามารถเข้ามาดูกันได้ที่กฤษฎากู๊ดคาร์หรือฝากเบอร์โทรค่ะ 083-222-2203 ลูกค้าค่ะเบอร์จำง่ายมากๆเลยเนาะเป็นเบอร์ของนุ้ยแล้วก็ทางแอดมินจะรับสายเลยบอกว่ามาจากไลฟ์สดนุ้ยเท่านั้นนะคะคุณจะได้โปรโมชั่นดีๆขับฟรีสูงสุดนาน 6 เดือนไปเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้ที่อื่นไม่มีแน่นอนเนาะและเทียบเท่าดอกเบี้ยนะคะที่ใครก็ไม่มีให้วิ่งเส้นกาญจนาภิเษกชนถึงนู่นเลยค่ะเส้นสุพรรณบุรีเลยค่ะ 1.99 คุณไม่มีแน่นอนที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์ดอกเบี้ย 1.99 เริ่มต้นนะคะลูกค้าอ่ะมาเริ่มต้นกันเลยละกันจะได้แบบว่าใกล้จะเที่ยงแล้วเนาะเผื่อใครหิวข้าวอยากดูรถนะคะก็ ดูกันก่อนวันนี้อาจจะมาเลทนิดนึงนะคะพอดีมีติดประชุมกันทั้งสอง ทีมงานเลยนะมาค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้าขา หล่อ สวยก็สวยหล่อก็หล่อดุดันนะคะแข็งแรงแข็งแกร่งเนาะสำหรับตัว Ford Everest คันนี้ใครกำลังมองหารถครอบครัวใครกำลังมองหารถ SUV นะคะวันนี้เรามี2 segment ให้ลูกค้าดู สาย SUV นะคะก็จะเป็นรถที่เป็น 7 ที่นั่ง หรือจะเป็นสายครอบครัวก็เหมือนกัน แต่สามารถเป็นกระบะก็ได้นะคะ ค้าขายก็ได้ แล้วก็ไปกันทั้งครอบครัวก็ได้เนาะแต่วันนี้นะคะเราอยากจะมาเน้นคันนี้หน่อยเนาะเพราะว่า หลายๆ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ขอมา request มาอยากได้ SUV ที่เป็น Everest วันนี้เข้าแล้วลูกค้าขา วันนี้เข้าแล้วนะจ๊ะสำหรับตัว Ford Everest คันนี้นะคะ ปี 2018 เป็นตัวไทเทเนียมนั่นเองเนาะเกียร์ออโต้ตัวนี้ SUV บอกเลยค่ะ เครื่อง 2.2 เป็นดีเซลนะ ใครกำลังหา Everest เป็นดีเซลนะคะ เกียร์ออโต้นะ ลูกค้าขาเข้าแล้วนะคะ วันนี้เนาะในราคาพิเศษจริง ๆ 859,000 บาทเราไม่ขาย859,000 บาทเราไม่ขาย วันนี้เราขออนุญาตเปิดราคาพิเศษจริง ๆ 829,000 บาทเท่านั้น ในราคา 829,000 บาทสำหรับ Everest สีดำเงางามคันนี้ เอาไปเลยถ้าซื้อกับเราขอฟรีเคลือบแก้วให้อีก 2 รอบ เคลือบแก้วให้อีก 2 รอบนะคะสำหรับคันนี้มาดูกันเลยว่า ความสวยของเขาและความโดดเด่นของเขาตรงไหนบ้างนะคะ ตัวนี้นะ ปี 2018 แท้ไม่ลากจดค่ะ นะ ลูกค้าอาจจะเจอ 17.18 ใช่ไหมและขาย 18 ถูกไหมแต่คันนี้นะคะ ปี 2018 แท้ไม่มีรากจดเนาะบอกเลยว่าคันนี้เป็นขับ 2 และลูกค้านะคะ การใช้ขับ 2 ของเขาไม่ต้องไปแบกภาระแบก การเติมน้ำมันที่ค่อนข้างเปลืองนะคะ ไม่ต้องแบกภาระในการขับ 4 แต่ตัวนี้ขับ 2 สามารถใช้งานอึดถึกทนเหมือนขับ 4 เลยสำหรับ Everest ไม่เชื่อลองดูโฆษณาก็ได้ นะคะสำหรับตัวนี้เนาะ กระจังหน้าของเขาเป็นโครเมียม ลูกค้าขามันปี 2018 ไมล์นะคะ อยู่แค่หลักหมื่นเนาะตัวนี้ยังไม่เข้าหลักแสนเลย กระจังหน้าตัวนี้เป็นโครเมียม แล้วโลโก้ของเขาลูกค้าสวยโดดเด่นนะคะ ยังมองชัดเจนเนาะคันนี้นะคะ ใครอยากได้ไปแจ้งเลยนะ แจ้งเลยนะคะ ใครอยากได้ เนาะแล้วความสวยของเขาสำหรับตรงนี้ เขาจะมีการแต่ง นะ แต่งเหมือนกันชนนะคะ แต่ว่าเหมือนชุดแต่งอะเนาะก็คือจะแต่งให้มันเป็นสีเทานะคะ ให้มันดูตัดกับรถที่เป็นสีดำ สีดำเงาสนิทคันนี้นะคะ ไฟ ลูกค้าเห็นไฟไหม นะไฟตัวนี้นะคะจะเป็นลูกแก้วตัวนี้จะไฟสว่างนะคะสว่างแต่ไม่จ้า ไม่จ้าเหมือนแบบ เหมือนไฟที่เป็นสปอตไลท์แบบนั้นนะไม่ใช่นะคะก็คือตัวนี้มันจะค่อยๆสว่างนะคะมันจะทำให้ดูแบบว่า ละมุนละมุนเวลาเปิดไฟแล้วมันก็จะแบบไม่แสบตากับผู้ขับขี่ของเราในฝั่งตรงข้ามเนาะบอกเลยว่าเขาออกแบบมาดีมาก คือ Ford เนี่ยต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าเป็นรุ่นที่ นิยมมากในต่างประเทศนะคะเพราะว่าเขาได้ความทนไม่ว่ากระทั่งตัวเครื่อง หรือว่าตัว body ของเขาต่างๆและที่สำคัญคือช่วงล่างของเขาที่ดีมากๆนะคะสำหรับตัว Ford Everest เนาะอ่ะมาดูต่อลูกค้า ตัวนี้นะคะยางหรือ แม็กของเขานะคะตัวนี้เป็นยางมิชลินนะคะลูกค้าเป็นยางใหม่ด้วยนุ้ยบอกเลยนะว่าล้อแม็กเป็นยางแม็กอลลอยนะคะแม็กยังใหม่ คือต้องบอกคันนี้มันพร้อมใช้งานเลยเนาะแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะสีมีถลอกบ้างนิดหน่อยเพราะเนื่องจากว่าเขาเป็นสีดำ นะคะเป็นสีดำอาจจะแบบ มีข่วนมีอะไรบ้างนิดหน่อยแต่ถือว่าตัวนี้นะคะประมาณเกิน 95% เนาะสำหรับตัวนี้อ่ะนี่ค่ะ ตัวเครื่องของเขานี่เลย 2.2 และตัวนี้นะคะเป็น 6 สปีดค่ะลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดเนาะกระจกมองข้างเขาก็จะเสริมไฟเลี้ยวที่นูนออกมา ลูกค้าเห็นไหมคะมันจะนูนออกมานะมันไม่ได้แบบว่าเข้าไปอยู่ในกระจกนะมันจะนูนออกมาให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้นี่ค่ะตรงรุ่นนะ กันศาสตร์นะคะติดมาให้ลูกค้าแล้วนะทั้ง4ด้านเลยนะคะทั้งด้านหน้า2แล้วก็ด้านหลัง2ตรงรุ่นเอเวอเรสต์เลยเนาะนี่ มือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเดี๋ยวข้างนอกว่าหรูแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูข้างในแต่ว่าเดี๋ยวขอดูรอบๆให้เรียบร้อยก่อนนะคะตัวนี้จะมาในส่วนของการกระแทกลูกค้าเห็นรถเก๋งส่วนมากการกระแทกจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ยาวๆถูกไหมคะแต่สำหรับเอเวอเรสต์เขากันกระแทกมาแค่นิดหน่อยเนาะเพราะว่าตัวเนี้ย เขาได้ผู้เชี่ยวชาญเขาได้ดูแล้วว่าตรงเนี้ยเป็นมุมที่เปิดประตูแล้วกระแทกมากที่สุดนะคะตัวนี้นี่มันเป็นยางลูกค้าจ๋าตัวนี้มันเป็นยางนะคะมันไม่ใช่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะมันเป็นยางคือมันสามารถซับแรงกระแทกได้เนาะเวลาเราเปิดประตูหรือไปชนประตูอีกข้างหนึ่งหรือไปชนกำแพงตัวนี้จะซับแรงกระแทกให้ไม่ได้โดนตัวสีรถนะคะและตัวนี้ค่ะเอเวอเรสต์อย่างน้อยๆเป็นรถ SUV ลูกค้ามันก็คือจะต้องมีนี่ บันไดข้างทั้งสองข้างเลยนะคือสะดวกสบายไปไหนไปกันไปกันทั้งครอบครัวนะคะไปกันที่7ที่นั่งแล้วเฮ้ยไม่พอเอาไงอ่ะแล้วของใส่ไหน ลูกค้าคะสามารถติดแหลกบนหลังคาได้ ลูกค้าใครอยากออกทริปใครอยากไปน้ำตกนะทะเลอะไรก็แล้วแต่ข้างในผู้โดยสารนั่งแล้วแล้วมันไม่พอห้องเก็บโดยสารก็ไม่พอใส่แหลกด้านบนได้นะคะไม่ว่าจะใส่ จักรยานสัมภาระต่างๆหรือว่าของกินของใช้สามารถใส่ได้เนาะลูกค้าจะได้ประหยัดในส่วนของตัวนี้ด้วยเนาะอ่ะมาดูด้านท้ายกันหน่อยความสวยงามของเขาความหรูหราของเขานะคะ ตัวนี้นะแค่กดรีโมทนะคะ ไฟก็จะทำงานแล้ว ไฟท้ายเดี๋ยวนุ้ยกดให้ดูก่อนดีกว่าอ่ะความสวยของเขาคืออยากให้ดูว่าวิวัฒนาการใหม่ของเขานะคะนี่เราล็อก นะลูกค้าดูเห็นไหมคะ นี่เปิดล็อกแล้วนะแต่ว่าไฟยังไม่ปิดเนาะเพราะว่าเขาจะมี เวลาในการปิดของเขาหรือว่าเวลาดับของเขานะคะแล้วตัวนี้นะกล้องด้านในคือเขาติดกล้องหน้ารถให้แล้วและเราก็ยังมีในส่วนของกล้องหลังรถด้วย นะ ลูกค้าขาตอนนี้นะคะในส่วนของกล้องเนี่ยบอกเลยนะเห็นไหมไฟเห็นไหมดับแล้วคือเขามีเวลาตั้งไทม์เอาไว้นะคะว่าเขาจะดับในกี่วินาทีถ้าเรายังไม่เปิดรถหรือปิดรถนะคะ เนาะกล้องตัวนี้ต้องบอกว่าสำคัญไม่ว่าจะกล้องหน้ากล้องหลังตอนนี้นะคะไม่ว่าคุณ จะทำประกันเนี่ยเดี๋ยวนี้ประกันยังต้องถามหากล้องเลยเนาะว่ามีการติดกล้องไหมกล้องหน้าไหมกล้องหลังไหมมีไหมนะคะบางทีนะคุณนุ้ยบอกเลยนะข้อดีของมันอีกข้อหนึ่ง คือการได้ส่วนลดในส่วนของการทำประกันภัยในปีที่2นะติดเถอะค่ะลูกค้ามันเป็นผลดี ใครชนด้านหลังเราเห็นใครชนด้านหน้าเราก็รับรู้นะคะเพราะว่าด้านหลังเนี่ยบางทีเรามองไม่เห็นหรอกเนาะเพราะว่าเราก็ขับแต่เฉพาะด้านหน้า นะคะอ่ะเซ็นเซอร์ถอยก็มาลูกค้า2จุดพอ4เหรออ๋อ4จุดขอโทษทีค่ะลูกค้า อ่ะ มันอยู่ด้านข้างนะคะเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด4จุดนะแล้วด้านหน้าตกแต่งที่เป็นสีเทาแล้วด้านหลังก็ต้องมีเช่นเดียวกันจะได้ให้ match กันนะคะกับด้านหน้าและด้านหลังความสวยของเขาลูกค้าขาบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆใครที่อยากได้ใครที่กำลังมองหานะคะสำหรับตัวนี้เนาะอ่ะขออนุญาตเปิดหน่อย เปิด โอ้ย อ่ะ นี่ค่ะ ความหรูหรา แล้วก็คนเก่าใช้งานเป็นยังไง ลูกค้ามาดูกันนะ ห้องเก็บสัมภาระเขาสำหรับรถ SUV ทราบกันอยู่แล้ว มันไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าจะเยอะได้ คุณสามารถพับเบาะ 2 ตัวนี้ได้เลยนะคะ เบาะตัวนี้สามารถพับได้ 50-50 เนาะแล้วดูนะ ความที่เขารักรถมาก เขาใช้นี่ผ้ายางนะเข้ารูปนะคะทำเป็นเซตเลยเนาะเป็นเซตเลยแล้วด้านหลังเขาก็จะมีไฟเพิ่มเติมให้นะนี่มีตัวเกี่ยวตัวตะขอเยอะมากนะคะ นี่นะอ่ะพวกอุปกรณ์ต่างๆ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีให้ครบแน่นอนลูกค้าไม่ต้องห่วงเนาะด้านหลังอุ๊ยอยากจะชาร์จแบตด้านหลัง เพราะว่าอยู่ด้านท้ายนั่งกินกันปาร์ตี้ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ 12 โวลต์จ้ะนะคะ สามารถนี่คือด้านหลังนะคะ ลูกค้านี่คือด้านหลังนะ คือด้านหลังเขายังอำนวยความสะดวกให้เราขนาดนี้แล้วด้านหน้าล่ะคะเนาะจะได้ขนาดไหนนะคะ ลูกค้าตัวนี้ไม่เคยติดแก๊สแล้วเป็นเครื่องรุ่นใหม่ ประหยัดน้ำมันมากกว่าเครื่องรุ่นเก่าแน่นอนเนาะอ่ะลูกค้าขาให้ดูอีกรอบหนึ่งสำหรับภายนอก เดี๋ยวพาไปดูความหรูหราของเขาในภายในนะคะ ตัวนี้เนาะให้ดูก่อนเลยนี่นะเห็นนะไฟมันก็ยังติดลูกค้าทั้งที่เรานะคะ ยังไม่ได้สตาร์ทรถเนาะชุดแต่งอะครบคันนี้ชุดแต่งครบมาพร้อมสปอยเลอร์อะไรทุกอย่างครบเลยนะคะ มาเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะสำหรับความหรูหราของตัวรถคันนี้นะคะ กับ Ford Everest อ่ะขอย้ำกันหนึ่งรอบแล้วกันเดี๋ยวเผื่อคนจะงงว่า พี่นุ้ยคะอันนี้เอารถอะไรมานำเสนอนะอ่ะความ safety เขาเยอะนะคะ สตาร์ทรถเสร็จแล้วถ้าคุณเนาะถ้าคุณยังไม่เปิดในส่วนของยังไม่ปิดประตูนะ คุณก็จะไม่ได้ในส่วนของตรงนี้เลยนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค
ตัวเล็กแต่ผมไม่ใช่สองมือนะเว้ย
มาค่ะ ลูกค้าลมแรง แอร์เย็นมากๆนะคะ ปรับแอร์ได้อ่ะโห speed แอร์นะคะ ไปจนถึง 6 speed เลย โอ้7 speed ค่ะ แอร์มีทั้งหมด 7 speed นะคะ สามารถดูจากกล้องที่ control ได้ลูกค้าอ่ะมาดูภายในกันหน่อยละกัน ภายในตัวนี้นะคะเป็นแอร์แบ็กคู่เช่นเดียวกันนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction ลูกค้า ฟังก์ชันเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์บลูทูธนะคะโหมดต่างๆ คุณจะสามารถทำอะไรก็แล้วแต่ปรับด้วยนิ้วโป้งเพียงนิ้วเดียว ลูกค้าขา สะอาดใช้งาน มาไม่เยอะคันนี้นะคะ ไมล์แค่อยู่ประมาณ 90,000 โลเท่านั้นเอง ไมล์แท้ไม่มีกอไมล์นะคะที่นุ้ยบอกกล้องขออนุญาตให้พาดูกล้องหน่อย ตัวนี้จะเป็นเหมือน กระจกมองหลังอะค่ะที่มันสามารถติดกล้องไปในตัวของเขา มันจะแบ่งครึ่งนะลูกค้ากล้องหน้ากล้องหลังนะคะ อยู่ในอันเดียวกันเนาะมองเห็นในอันเดียวกัน นะคะ ตัวจอ ตัวนี้ก็จะเป็น touch screen ลูกค้าสามารถบลูทูธได้เห็นไหมคะ มันเป็น touch screen เลย ลูกค้าอยากจะเปิดอะไร เนาะ เป็น touch screen ทุกอย่าง นะคะอ่ะแล้วก็ตัวนี้ฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นมากๆ ลูกค้า การลื่นไถลระบบทุกอย่างพวกนี้ต้องมีแล้ว เพราะเป็นรถ SUV เป็นรถครอบครัว ความดูแลหรือว่าความปลอดภัยเขาต้องมาที่หนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาไปกันเนี่ยเราไม่ได้ไปคนเดียวสองคนอยู่แล้ว เราต้องไปเป็นครอบครัวแน่นอน แล้วการ safety ตัวนี้ไม่ต้องห่วงค่ะ เนาะ มี port ในส่วนของเป็น แฟลชไดรฟ์จะใส่แฟลชไดรฟ์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะชาร์จแบตก็ได้ 2 port เกียร์ 6 speed ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ 6 speed เป็นออโต้ 6 speed นะ นี่เลย นะคะ คือ น่าใช้ น่าเป็นเจ้าของน่าครอบครองนะคะ ลูกค้าบอกเลยนะว่าคันนี้ ได้เลย 829,000 บาทเท่านั้น 829,000 บาทสำหรับคันนี้สามารถกู้ได้เต็มกู้ได้เกิน 800,000 เลยอ่ะเดี๋ยวนุ้ยให้ดูเบาะนิดนึง นี่ เป็นเบาะไฟฟ้า ลูกค้าขา อ่ะจะพับนี่ คือตอนนี้นะคะ เวลาเรา ในการขับขี่ของเรานะ ต้องบอกแบบนี้ถ้าสมมติว่า เราขับขี่อยู่ มันเป็นรุ่นที่ต้องโยกไปโยกมา ลูกค้าอาจจะเกิดอันตรายได้ แต่ตัวเนี้ยไม่ว่าเราจะขับอยู่ เราอยากจะเลื่อนเบาะให้มันเข้าที่ หรือว่าเลื่อนเบาะให้ถอยหลัง ตัวนี้นะคะ smooth เลย เนาะ smooth เลย เพราะว่าเขาจะไม่มีการ แบบว่าอันตรายใดๆทั้งสิ้นเลยลูกค้ามาดูในส่วนของเบาะแล้วกัน เบาะนะคะจะออกแนวนี่ โอบตัวเรานะคะ ปีกด้านข้างของเขา จะนั่งสบายทำให้ไม่เมื่อยหลังนะ ไม่เมื่อยหลัง ไม่เมื่อยก้นเลยแหละนะ นั่งสบายมากๆนะคะสำหรับคันนี้ นี่ อยากให้ลูกค้ามาลองค่ะ มาลอง test drive ในส่วนของตัวช่วงล่างกันดู ว่าช่วงล่างเนี่ยมันโอเคไหมช่วงล่างดีไหมนะคะ อันนี้นุ้ยไม่ได้ถือโทรศัพท์นะ ต้องสวัสดี ลูกค้าทุกๆท่านเลยที่เข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับ Ford Everest คันนี้ปี 2018 จากราคา 859,000 บาท นุ้ยไม่ขาย ขายแค่ 829,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้คันนี้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ โทรมาเลยค่ะ 083-222-2203 เบอร์นุ้ยนะคะเบอร์นี้แล้วก็น้องแอดมินทำงาน 8:30 นจนถึง 6:30 นทุกวันทำการไม่มีวันหยุดไม่ว่าจะเป็นนักขัตฤกษ์หรือวันใดๆก็แล้วแต่เปิดทำการทุกวันนะคะลูกค้าใครสนใจก็รีบจับจองกันวันนี้นะคะช่วงสิ้นเดือนขออนุญาตจองแค่ 1,000 บาทเท่านั้น ลดราคาเกือบล้านจอง 1,000 บาทนะลูกค้าเดี๋ยวขอพาอนุญาตพาไปดูด้านหลัง ตัวนี้นะคะเป็นรถ SUV นะ นั่งได้3ตอนแน่นอนนะคะ ด้านนี้เขาก็จะนั่งได้3ตอนตรงนี้ค่ะ นี่ อ่ะ เปิดแอร์หน่อย นะคะนี่ อ่ะพอเข้ามาปุ๊บให้ดูเบาะก่อน เบาะตอน2ก่อนนะคะ ตอน2นะนี่1ที่นั่ง2ที่นั่งที่พักแขนก็มีแต่ถ้าเราจะไม่อยากพักแขนหรืออะไรก็แล้วแต่เราเอาขึ้นเราสามารถให้คุณลูกนะคะหรืออีกท่านหนึ่งนั่งได้ตรงนี้นั่งได้ถึง3ท่านนะคะนั่งได้ถึง3ท่านมี ระบบใส่คาร์ซีทเด็กทุกอย่างครบเลยเนาะและที่สำคัญลูกค้า รถ SUV มาพร้อมกับแอร์ราว3ตอนค่ะ มาพร้อมกับแอร์ราว3ตอนลูกค้าการปรับแอร์นะคะความเย็น ลมแอร์นะคะจะปรับที่ไหนนี่เลยลูกค้า เขาสามารถเลือกปรับได้ตรงนี้ค่ะ ปรับเลย7 speed เช่นเดียวกันลูกค้าเหมือนกับด้านหน้าเลย คือคุณไม่ต้องไป ห่วงว่าด้านหน้าเขาจะเปิดแอร์ให้คุณน้อยจะเปิดแอร์ให้คุณเยอะหรือยังไงนะคะเราสามารถเปิดแอร์ตรงด้านนี้ได้เนาะอ่ะ มาดูด้านหลังกันตัวนี้ก็พับเบาะได้นะคะลูกค้าตัวนี้ก็สามารถพับเบาะได้แต่ว่าขออนุญาตพาไปดูด้านหลังก่อนนะด้านหลังก็มีแอร์เช่นเดียวกันนะ ไฟเขาเยอะมากนะคะลูกค้า ไฟด้านหน้า2ด้านตรงกลาง1ด้านหลังอีก1สำหรับไฟเนี่ยก็4จุดแล้วนะคะลูกค้า เนาะยังมีที่แขวนของ อะไรเยอะแยะมากมายลูกค้าค่ะสำหรับคันนี้นะย้ำกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะคะตัว Ford Everest นะเครื่อง 2.2 ดีเซลย้ำดีเซลค่ะปี 2018 นะ 859,000 บาทไม่ขายขาย 829,000 บาทขออนุญาตแจ้งหน่อยสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกล และลูกค้าที่ไม่สะดวกจะมานะคะลูกค้าสามารถโทรเข้ามา 0832222203 ยกสายโทรหาน้องนุ้ยคะพี่ไม่สะดวกที่จะมาดูรถ น้องนุ้ยคะพี่อยากซื้อสดแต่พี่ไม่สะดวกมารับรถ ขอให้คุณโทรมาค่ะนุ้ยสามารถบริการได้นะคะเดี๋ยวนุ้ยจะให้ทีมงานเนาะจัดไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยเนาะไฟแนนซ์ผ่านไม่สะดวกมารับรถไม่เป็นไรเรามีทีมงานส่งรถนะคะส่งได้ทุกจังหวัด ทุกจังหวัด 77 จังหวัดส่งได้ทุกจังหวัดจริงๆ บริการทุกอย่างฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ แต่ถ้าใครอยากให้ทิปน้องก็ไม่ว่ากันนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าอยู่ต่างจังหวัดเราก็ยินดีบริการเนาะหรือใครอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ หรือช่วงนี้โควิด แต่ก็อยากมาดูรถ เอ๊ะ ที่นี่มีมาตรการยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะบอกเลยว่ามาถึงโชว์รูม เรามีอุโมงค์ฆ่าเชื้อให้ลูกค้า เรามีอุโมงค์ฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็มีเจลล้างมือทุกจุด ในโชว์รูม แล้วก็มีการวัดอุณหภูมิพร้อมกับการ น้ำยานะคะในการล้างมือพร้อมเลยนะ ทุกอย่างนะคะ เจ้านายเรานะ มองเห็นหรือก็เล็งเห็นในส่วนของการป้องกันพวกโควิดมากๆ ลูกค้าเข้ามามีอุโมงค์ฆ่าเชื้อนะคะ เราฆ่าเชื้อตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าเลยเนาะการันตีว่า Kitsadagoodcar นะคะ ปลอดจากโควิดแน่นอน ลูกค้าเข้ามาเถอะค่ะ ไม่ต้องกลัวเนาะแต่ถ้าใครไม่สะดวกอย่างที่นุ้ยแจ้งนะ 083-222-2203 เราบริการคุณถึงบ้านค่ะเนาะอ่ะไปย้ำกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันเผื่ออยากเห็นภายนอกอีกรอบหนึ่ง นะคะสำหรับคันนี้นะ การ safety เขาก็ดีลูกค้าทุกอย่างเลยเนาะเปิดสตาร์ทรถแล้ว คุณไม่ยอมปิดประตู เขาก็ไม่ยอมหยุดร้องนะ เขาก็จะร้องอยู่อย่างนั้นนะคะ เนาะต้องหยุดร้องนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้นะ ย้ำกันอีกหนึ่งรอบละกัน ตัว Ford Everest นะคะ ปี 2018 ตัวไทเทเนียมนะ ตัวนี้เครื่อง 2.2 ดีเซลนะคะ เป็นรถ SUV เป็นรถครอบครัวไปกันได้ทั้งบ้านไปกันได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะคะสำหรับ 7 ที่นั่งคันนี้ ใครอยากจะได้นะคะ ในวันนี้นุ้ยขอราคาพิเศษเจ้านายมาแล้ว จาก 859,000 บาท นุ้ยให้แค่ 829,000 บาทสำหรับในไลฟ์สดนุ้ยคันนี้นะคะ บอกเลยว่าในไลฟ์สดดูมาจากไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ 829,000 บาทสำหรับ Ford Everest คันนี้ ถึงอีกคันหนึ่งค่ะสำหรับใครที่ รถ SUV บางทีก็ขนของไม่ได้ เนาะบางทีก็แบบว่าอยากไปกันทั้งครอบครัวก็จริง แต่มีสัมภาระเยอะมากหรือว่าจะไปรับผลไม้มาขาย ลูกค้าค่ะเชิญด้านนี้ค่ะ ตัว Ford เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Ranger เนาะ ตัว Ford Ranger นะคะ ตัวนี้เครื่อง 3.2 ตัว 4 ประตูนะ ปี 2015 เกียร์ออโต้เป็นตัว Wildtrak ค่ะลูกค้า นะคะ ตัวนี้เป็น 4x4 เนาะเพราะว่าเป็นตัว Wildtrak อย่างเงี้ยลูกค้าก็ทราบอยู่แล้วนะคะ ราคาขอเปิดเลย 529,000 บาทสำหรับตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะคะนะ4 ประตู Double Cab ตัว Wildtrak 529,000 บาท ใครอยากได้ติดต่อนุ้ยเข้ามานะคะอ่ะเนาะสำหรับ 2 คันนี้วันนี้นุ้ยพามาดู Ford ทั้งคู่เลย เนาะ Ford ทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger หรือว่าจะเป็น Ford Everest นะคะสำหรับวันนี้เนาะฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครโทรหานุ้ยไม่ติด หรือใครอยากจะติดต่อผ่านทางน้องแอดมินนะคะ สามารถติดต่อไปที่เพจกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษเจอแน่นอนเนาะแล้วฝากช่องทาง Facebook เนาะหรือว่า Line แอดนะคะ Instagram และที่สำคัญตอนนี้ในทาง TikTok ค่ะ เรามีสาระน่ารู้เกี่ยวกับสาระเกี่ยวกับการดูแลรถนะคะ การใช้รถหรือค่าน้ำมันปรับขึ้นปรับลงนะคะเรามีการอัปเดตให้ลูกค้าตลอดเวลาเนาะสำหรับวันนี้เกินเวลามามากพอแล้วค่ะลูกค้า ขอตัวลาไปก่อนนะกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในรอบกลางวันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ